สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พอลลี่ ชาแนล นะคะ ตอนนี้นะคะ จับน้องมา สร้างความคุ้นเคยกันก่อนเนาะนะคะ นี่น้องฟอร์จูนกับน้องเทเลอร์ นะคะ น้องฟอร์จูนเป็นผู้ชายนะคะ นี่นะคะ น้องเทเลอร์เป็นผู้หญิงเนาะนะคะ
แล้วก็ผสมพันธุ์
เดี๋ยวเราเราให้สร้างความคุ้นเคยให้น้องเขาก่อนนะคะ นี่ ก็โอเคนะคะ เพราะว่า พี่คนที่ให้มาเขาแนะนำว่าถ้าจะจับผสมพันธุ์ต้องดูก่อนว่า เขาเขาเข้ากันได้ไหมเขาจะ เขาจะ ทำร้ายกันไหมอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จับมาเพื่อทดลองเนาะนะคะ
ไม่เช่นเลย เราจะผสมพันธุ์ให้มีลูกใช่ไหมแม่
ใช่ แต่ยังเขาไม่ทำให้เราเห็นหรอกลูก
มันจะเกิดมาเป็นไข่ แล้วก็มันจะ
ไม่มีไม่เป็นไข่เกิดมาเป็นตัวเลยลูก
เกิดมาเป็นตัวเท่านี้ก่อนเท่าหาง มันก็ตัวเท่านี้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  จ้า
อืมน้องตกใจ ลูบไปตามตามแนวนอนสิลูก ลูบ ลูบไปตามเนี่ยมันนอนขนแบบไหนก็ต้องลูบอย่าลูบย้อนแบบนั้นมันก็เจ็บสิ นี่นะคะ อันนี้เทเลอร์ น้องเทเลอร์
อีเลย
อืม
อีอะกระเดว
อืม แสดงว่าก็โอเคเข้ากันได้อยู่นะคะ
จุน จัง
น้องเขาจะไม่กล้าโดดลงนะ เนี่ยเขาจะกลัวความสูง
ตอนนั้นอะอีบจูนก็โดดลง
มันตกไง <laughs> ประจูนตกเตียง จะกล้าโดดมาดูสิ ดูสิ
ถ้าเฟอร์จูนตกอีกล่ะ ถ้าเฟอร์จูนกับเทเลอร์ตกล่ะ
ตกก็ต้องรีบวิ่งเก็บ
เพราะหมาจะคาบ
อืม
อยากอีกจัง
อืม เข้ากันได้ดีนะคะ คือตัวอ้นนี้จะ เชื่องช้าเนาะ จะไม่เหมือนหนูนะคะ หนูนี่ปล่อยมาอย่างนี้นี่หลุดเลยนะคะ
เอา
แล้วก็เป็น เป็นสัตว์ที่ไม่ดุร้ายนะคะ
สัตว์ที่กัดอย่างเดียว แม่มันจะกัดหนูอย่างเดียว ง่ายๆ โอ้ย
ตัวนี้ก็โลกว่าเกือบสองโลนะ นะคะ
เบอร์สามอ่ะ ฉันเลยพจูน ดูตามันสีเล็กมากเหมือนหนูเลย
นะ น่าจะคล้ายๆออกหนูนะคะ
ถ้าเป็นตัวหนูล่ะ ตัวเจ้าคุณล่ะ แม่ตัวไหนหน้าเหมือนเจ้าคุณ
ตัว ตัวทุกตัวเลย
<laughs>
อืม
ตัวไหน
เริ่มเข้า เข้าหากันแล้ว
กับแก้มมันแม่ แก้มนุ่มมาก
อืม
จะผสมพันธุ์กันแล้ว
พอเขาแสดงว่าเขาอยู่ด้วยกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาลงบ่อนะคะ โอ้ ฟ้าร้องนะคะ เดี๋ยวจะเอารวมบ่อกันนะคะ
แม่ผมโดนอะไรตอดอ่ะ
อะไรตอด
มันแสบ
เราไปโดนอะไรล่ะ
ไม่รู้แล้วมันก็เจ็บแล้วก็คัน
หูก็นิดเดียว หูเขานิดเดียวนะ
มันแสบมากเลยนะแม่ แม่ลองลูกดู
ไปทายอย่ามองไป นี่เล็บเขานะ เล็บเขาค่อนข้างที่จะยาวนะ เพราะว่าเวลาถ้าอยู่กับธรรมชาติเขาจะอยู่ในดินแล้วเขาจะใช้เล็บนะคะ ตะกุยดินนะคะ เทเลอร์เป็นเป็นตัวเมียนะคะ ตัวก็จะเล็กกว่าเนาะ ตัวจะเล็กกว่า อ่ะนิ้วลวนิ้วหลุด อืม นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะดู กล้าโดดไหม กล้าโดดไหม ไม่กล้านะคะ แล้วก็กลับมานะคะ ให้คนมาอุ้มลงบ่อลูก อุ้มลงบ่อเลย อ่า
ค่ะ
นะ เราจะเอารวมกันนะคะ ให้อยู่รวมกันนะคะ อ้าวไป
อ้าวบาย
โอ้ยอย่าโยนนะ อย่าโยนนะ ปล่อยลง อ่ะ โอเค ตอนนี้ให้อยู่รวมกันแล้ว นะคะ ก็อาหารก็จะเป็น ง่ายๆนะคะ ก็มีไม้ไผ่นะคะ มีแครอทเนาะ มีข้าวโพดนะคะ มีหญ้า
ไม่ต้องเขียนว่าเทเลอร์ เทเทเลอร์กับฟอร์จูน
ตอนนี้ก็จะให้อยู่ด้วยกันก่อน
ไม่ต้องเขียนชื่อว่าเทเลอร์กับฟอร์จูน มันถึงจะได้อยู่ด้วยกัน
นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไว้ พอลงเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พอลลี่ ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ